เป็นอาจารย์เป็นทนายเป็นตำรวจเยอะมากนะช่องพี่รันน่ะไม่ใช่ขี้ๆนะเด้อช่องพี่รันนะจ๊ะเนี่ย มี FC สายยืนหนึ่งคุณภาพทั้งนั้นเลยที่เข้ามาช่องเพจไม่พี่รันนะจ๊ะประเทศญี่ปุ่นแม่รันนะจ๊ะประเทศญี่ปุ่นเนี่ยนะ เพราะฉะนั้น นี่แหละช่องเนี่ยนี่ประโยชน์แล้วไม่มีสายบวกไม่มีสายมีสายพลังบวกไม่มีสายแซะไม่มีสายทำลายมีแต่สายพลังบวกทั้งนั้น ความคิดเห็นเอาไปปรับปรุงเอาไปแก้ไขได้ สุดยอดมากเลย มาดามจิมมี่ใช่รักอีหลากำลังใจทุกคนในองค์กรจ้ะถูกต้องค่ะในองค์กรรักทุกคน รักทุกคนในองค์กร พี่รันถึงบอกว่าแล้วช่องพี่รันเนี่ยเป็นช่องสายพลังบวกเป็นสายยืนหนึ่งยืนหนึ่งลูกสาวเราจะคุยเรื่องลูกสาวเราจะไม่ทำให้องค์กรสาวน้อยเสียหายจะไม่ทำให้เด็กๆในองค์กรสาวน้อยเสียหายติ จะไม่เอามาแปลสารนะติเพื่อก่อนะจะไม่เอาไม่ลำเอียงไม่ล้ำเส้น ไม่ลำเอียงไม่ล้ำเส้นจะพูดตามคลิป ที่ ออกสื่อมาตามคลิปที่ออกสื่อจะไม่แปลสารไปอย่างอื่นนะเพราะฉะนั้น FC ของช่องแม่รันนะจ๊ะเนี่ยประเทศญี่ปุ่นต้องคนหัวดีต้อง หัวดีนะหัวดีหัวดีนะคะแล้วก็ฉลาดนะคะ ฉลาดทั้งนั้นเลยขอฟังเสียงแม่รันนะครับอยากอ่านอยากพิมพ์แต่ขอพักสายตาเดี๋ยวดู <laughs> ลูกดาวไปโอเคจ้ะน้องวีขอบคุณมากนะคะ love love จ้ะ ขอบคุณนะคะนี่ มีน้ำแข็ง เสียงอุ๋งอิ๋งมีพื้นฐานมาจากการฝึกร้องเพลงลูกกรุงลูกทุ่งพอมาร้องหมอลำทำให้มีเสียงที่ต่างจากหมอลำทั่วไป คือ ลูกสาวเรา พูดตรงๆนะเอาประมาณ50 นาทีเนี่ยลูกสาวเราฝึกฝนมาจากที่ลูกสาวเราไม่ทิ้งการฝึกฝน ทำไมลูกสาวเราเสียงถึงไม่ตก เสียงถึงไม่ตกทำไมถึงคุมหน้าเวทีได้ทำไมถึงคุมดนตรีหน้าเวทีได้เพราะลูกสาวเราฝึกฝนมาตั้งแต่ เด็กๆตั้งแต่และลูกสาวเราไม่ทิ้ง จุดมุ่งหมายของลูกสาวเราคือการเป็นศิลปิน และการมีอยากมีวงเป็นของตัวเองนั่นคือความฝันของลูกสาวเรา เพราะฉะนั้นลูกสาวเรามีความฝัน ตามฝันแล้วก็ไม่ทิ้งการฝึกฝน จะเด่นจะดังไม่เด่นไม่ดังไปร้องบางทีก็โดนเทมั่งบางทีก็กำลังจะแต่งหน้าไปนั่งรอจะขึ้นเวทีโดนเทมั่ง ลูกสาวเราก็ไม่ย่อท้อไม่ท้อถอยแล้วก็ ฝึกฝนอยู่ตลอด นู่นอยู่กลางทุ่งนานู่น ร้อง ร้องเข้าไป ใส่หูเข้าไปร้องเข้าไปฝึกเข้าไป8 ขวบครับ ใช่ไหมล่ะ ทุกวันนี้ลูกสาวเราถึงคุมหน้าเวทีคุมดนตรีได้ทุกแนวไง ขอบคุณค่ะลูกดาวสาธุบุญจ้าสาธุบุญจ้า ขอให้กุศลผลบุญลูกดาวเจริญก้าวหน้าหน้าที่การงานนะจ๊ะ ขอบคุณมากค่ะเงินนี้เราเอาไปทำบุญนะ ขอบคุณมากจ้ะ ขอบคุณมากแล้วก็เป็นสมาชิกให้แม่ด้วยลูกดาวขอบคุณมากค่ะเลิฟๆรักๆจ้ะ สาธุบุญสาธุบุญนำใช่ไหมล่ะ นี่แหละ ผลพันมันมาจากความพัฒนา ตัวตนพัฒนาตัวเองแล้วก็ฝึกฝนไม่ทิ้งการเรียนเหมือนการเป็นนักร้องเหมือนเราเรียนหนังสือนะสวัสดีค่ะคนลึกลับเหมือนเราเรียนหนังสือป.1 อ่านกอไก่ขอไข่ไม่ออกเนี่ย พอเราอ่านทุกวันกอไก่ขอไข่ถึงฮอนฮูกอเอ๋ยกอไก่ขอไข่ในเล้าขอขวดของเราเนี่ยเราอ่านทุกวันเราท่องทุกวันเราก็จำเหมือนลูกสาวเราอ่านทุกวันร้องทุกวันฝึกทุกวันมันก็จำ พอจำแล้วมันก็เป็นพื้นฐานมันก็เป็นกำแพง อยู่กับในตัวลูกสาวเราอยู่กับเสียง เป็นกำแพงเป็นแก้วเสียงให้กับลูกสาวเราได้ดี เด็กๆทุกคนที่เข้ามาพี่รันว่ามันต้องละเลยในการฝึกฝนน่ะ มันต้องละเลยในการฝึกฝนการ ภาคเพียรพยายาม พอเหนื่อยแล้วอุ๊ยไม่เอาละ ไม่รู้จะได้ร้อง ไม่รู้จะได้เข้าวง ไม่รู้วาสนาจะได้ไปอยู่วงไหนไหม เห็นไหมแต่ลูกสาวเราไม่ใช่ไง ถึงไม่มีวาสนาได้อยู่วงอื่นก็ขอให้ร้องตามตลาดนัด ขอให้ได้เงินมาจุนเจือครอบครัวนี่ลูกสาวเราคิดแบบนี้ ขอให้คนฟังได้ชื่นชมได้ฟังเสียงเพราะๆนี่ลูกสาวเราคิดแบบนี้ เอาความคิดแบบนี้ไปฝึกไปใส่สมองของเรานะ อันนี้พี่รันพูดถูกไหม พูดถูกต้องใช่ไหม